จะมีร้านอาหารอยู่มุมตรงนั้นนะคะ ร้านอาหารพวกวัยรุ่นชอบมานั่งทาน มีกองไฟด้วย กลางวันก็มีกองไฟ เสริมบรรยากาศดีมากเลยค่ะ ตอนนี้จะเริ่มฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เริ่มมีลมแรงแล้ว อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ เค ที จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวชมเมืองท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ในรัฐเวอร์จิเนีย ก็คือเมืองวิลเลียมส์เบิร์ก ท่านจะได้ชมเกี่ยวกับศูนย์บริการทางการแพทย์ แหล่งท่องเที่ยวใน downtown แล้วก็เมืองท่องเที่ยวเจมส์ทาวน์ มีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ รายละเอียดเป็นอย่างไร ที่ตรงนี้เรียกว่า Tidewater Medical at Newtown เป็นศูนย์กลางการให้บริการทางการแพทย์ ที่ให้บริการทั้งการแพทย์ทางออนไลน์ด้วย คนที่จะมารับบริการทางการแพทย์ที่ตรงนี้ จะต้องได้รับการนัดหมายเสียก่อนถึงจะมาพบแพทย์ได้ จะต้องมีแพทย์ประจำตัวนัดหมายว่าจะมาตรวจหรือมารักษาอะไร ถ้าไม่มีนัดหมายก็มาไม่ได้ บริเวณรอบๆเป็นธรรมชาติสวยค่ะ ตึกแถวอาคารบ้านเรือนก็สวยงาม เป็นรูปแบบเรียบง่ายแต่ว่าสวยเก๋นะคะ น่าชมค่ะ การเดินทางมาหาแพทย์หาหมอนั้น เราจะใช้แผนที่นะคะ แล้วก็เดินทางมาตามแผนที่นั้นถึงจะตรงเป้าหมายนะคะ เขาจะแบ่งเป็นโซนเป็นเป็นห้องนะคะ ว่าตึกนี้หรือห้องนี้จะมาตรวจอะไร หมอท่านไหนนัดมาตรวจตรวจอะไรบ้าง ก็จะมีการบริการเหมือนกับเมืองไทยนี่แหละค่ะ มีการเช็คชื่อ เช็คว่าเราจะซักถามประวัติคนไข้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ตรวจนะคะ แล้วก็นัดหมายอีกครั้งหนึ่ง นี่เป็นตึกนะคะ หน้าห้อง อันนี้จะเป็นตึกสำหรับการมาตรวจเช็คลำไส้นะคะ ในห้องของคุณหมอ โชว์ให้เห็นชัดเจนค่ะ คุณหมอก็อธิบายให้ฟังเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายของเรานะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ชอบตรงที่บรรยากาศสวยนี่แหละค่ะ อากาศก็ดี ตรงนี้จะเป็นบริเวณใน downtown ของวิลเลียมเบิร์กแล้วนะคะ ตอนกลางวันก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชมนะคะ ในตัวเมือง เป็นเมืองประวัติศาสตร์ที่มีแหล่งท่องเที่ยวสวยงามนะคะ เห็นแล้วแปลกหูแปลกตาดีก็เลยนำมาฝากเพื่อนๆทุกคน
ตรงนี้เป็นในเมืองวิลเลียมเบิร์กนะคะ ชื่อว่า Henry Street Shop นะคะ เป็นที่คนผู้คนเดินพลุกพล่านในตอนกลางวันมาช็อปในเมืองนะคะ บรรยากาศสวยค่ะทิวทัศน์ บ้านมีแต่แบบสวยๆทั้งนั้นเลย บ้านสวยค่ะ เป็น downtown ในวิลเลียมเบิร์ก ใบไม้เริ่มจะร่วงแล้ว จะเป็นบรรยากาศในเมืองตอนกลางวันนะคะ
เมืองนี้อยู่ห่างจากกรุงวอชิงตันดีซีประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่ง ห่างจากริชมอนด์เมืองหลวงใหม่ประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ เราสามารถมาที่นี่โดยรถยนต์ รถไฟแอมแทร็กหรือรถบัสเกรฮาวด์ก็ได้ เป็นย่านเมืองเก่าสมัยศตวรรษที่ สิบเจ็ด สิบแปด ปัจจุบันเป็นเมืองการค้าระหว่างทางจากท่าเรือ และขึ้นทะเบียนเป็นมรดกประวัติศาสตร์ของชาติด้วย
อืม
อ๋อ นี่ไงเห็นไหมตรงนี้มีที่นั่งกินด้วย
นี่แหละเขาเป็นถนนคนเดินในนี้
โอ้บ้านสวยจังเลย
อังกฤษมีแต่ฝรั่งขาวเลยอ่ะ
เออแถวนี้มีแต่ฝรั่งขาว
เออก็ดีอย่างเนาะบ่ค่อยมีคนดำเลย
มันนั่น แพงค่าเช่า
อืม
มึงทางมาหน่อย
ในเมืองมันก็เป็นแบบรูปทรงเก่าๆสวยๆ
โอ้มีแต่บ้านหลังสวย
เบิ่งหม้อง parking เอ้ยตึกอันนี้
ตรงไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ เห็นบ่ไปของซี่อ่ะ
ป้ายแดงหนา
ร่มรื่นดีนะ บ้านแต่ละหลัง
ป้ายหนาป้ายแดงหนาเลี้ยวขวา
สวยมากเลย คลาสสิก
วิลเลียมส์เบิร์กเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เป็นมิตรกับสัตว์ เป็นเมืองเก่าแก่ทางประวัติศาสตร์ที่เชื่อมโยงกับเสรีภาพและการประกาศอิสรภาพของอเมริกาด้วย ต่อมาเราเดินทางมาที่เจมส์ทาวน์นะคะ เจมส์ทาวน์ก็เป็นเมืองที่ตั้งถิ่นฐานถาวรของชนชาติอังกฤษแห่งแรกในอเมริกา เมื่อปีคศหนึ่งพันหกร้อยเจ็ด ตั้งอยู่บนฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของแม่น้ำเจมส์ ห่างจากวิลเลียมส์เบิร์ก เก้า กิโลเมตร เป็นสามเหลี่ยมประวัติศาสตร์ของอาณานิคมเวอร์จิเนียค่ะ ประกอบด้วยเจมส์ทาวน์ วิลเลียมส์เบิร์ก และยอร์กทาวน์ ปัจจุบันเป็นส่วนหนึ่งของอุทยานประวัติศาสตร์แห่งชาติที่มีทัวร์ พิพิธภัณฑ์ และการขุดค้นของโบราณคดีอย่างต่อเนื่อง ในพิพิธภัณฑ์นี้ก็จะมีภาพประวัติศาสตร์การอพยพของชาวยุโรปมาตั้งรกรากที่นี่ การต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆ จนกว่าจะมาเป็นปัจจุบันนะคะ มีให้ศึกษามากมาย น่าสนใจ น่าไปท่องเที่ยวชมนะคะ วิลเลียมส์เบิร์กและเจมส์ทาวน์เป็นเมืองท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ที่สำคัญในรัฐเวอร์จิเนีย ที่เคทีนำมาฝากเพื่อนๆวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ